สวัสดีพี่น้อง หม่องนี้เจ้น้อยกับแมวจี๊ดเด้อ เบิ่งพี่น้อง เจ้ว่าเหลียวเข้ามาเนาะ เอ้า จี๊ดคือมานั่งแอบอีหยังอยู่นี่พะนะ <laughs> พี่น้อง ไปเอามาแต่ไสเบิ่ง อุ้ย จี๊ด เบิ่ง น้องเหงาบ่หรือจั่งใด หืม หืม น้องเหงาบ่จี๊ด อุ้ย เอาน้องมาจั่งใดเนี่ย หืม เบิ่งพี่น้อง โอ้ย บอกแม่จี๊ดแน่เด้อเนี่ย เบิ่งจี๊ดนะ โอ้ย ว่าบ่แม่นของเล่นเด้อจี๊ด เบิ่ง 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 จี๊ด บ่แม่นของเล่นเด้อ <laughs> เจ้ว่าอันนี้หยังน้องจี๊ดคือมาอยู่นี่ ปกติสิไปนอนนะ เวลานี่ว่าซั่น ปกติน้องจี๊ดสินอนเนาะ ไปนอนอยู่เทิงอัน อ่างล้างหน้าแหมพี่น้อง <laughs> บาดที่นี่ก็ เอ้า แม่นหยังคือมาอยู่นี่ว่าซั่น ในห้องน้ำมันมีหยัง อุ้ย เบิ่ง เอ้า จี๊ด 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 อย่า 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 น้องจี๊ด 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 มันทำอะไรอยู่นั่นวะ <laughs> เจซูมเบิ่งนู้นเฮ็ดหยังอยู่หั่น มันคือเงียบแท้ บุ้ย บุ้ย นอนบังเลยบาดที่นี่พี่น้องเบิ่ง อาการของแมวเบิ่ง นอนบังเลย <laughs> มึงไปไหนไม่ได้นะ กูนอนบังมึงแล้ว <laughs> ที เบิ่งพี่น้อง โอ้ย โหดคักว่ะ นอนบังเลย มึงไปไหนไม่ได้ กูบังไว้นี่ เห็นไหมนี่ พอดี เจ๊ เอามาให้เจ๊ดู วันวาเลนไทน์เจ๊ เมื่อวานนี้วันวาเลนไทน์ เอามาให้เจ๊ ไม่มีดอกไม้ หาดอกไม้ไม่ได้ ก็เลยเอาไอ้ตัวนี้มาเจ๊ เอ้ย วาเลนไทน์ปีนี้มีความสุขมากเลย <laughs> เอาดอกไม้มาให้เจ๊ เจ๊ หาดอกไม้ไม่ได้ก็เลยเด็ดไอ้ตัวนี้มาเฉยเลยเจ๊ เออ เดี๋ยวเจ๊สิเบิ่งมันเป็นจั่งใด มันคือหมูบจูซูอยู่แท้ <laughs> มันคือหมูบจูซูอยู่แท้ ไอ้หนึ่งก็คือจั่งดีใจคักแท้เบิ่งพุ้นน่ะ นอนอยู่ในห้องน้ำอ่ะ บู๊ย จี๊ดจะเพิ่งไปเฮ็ดน้องเด้อ แล้วเจ๊สิเข้าไปเบิ่ง แล้วเจ๊เข้าไปเบิ่ง เจ๊ถ่ายให้อันแม่จี๊ดเบิ่งคราวเดียวนี่ เบิ่งลูกสาว เบิ่งลูกสาวดู คุณแม่ขา ดูลูกสาวคุณแม่สิคะ ดู จี๊ดจะเอาขาไป ขาแห่ง บุ้ย เอ้า ติดหยังพี่น้อง ติดอยู่หม่องล็อกบ่ ติดที่หมองล็อกบ่ได้เฮ็ดพี่น้อง แต่ว่าไอ้ตัวนั้นมันคือมันย่านบ่มันคือบ่ไป เดี๋ยวเจ๊สิเอาน้องออกแล้วเด้อ เดี๋ยวออกเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ตั้งกล้องมือบ่มีมือถือกล้อง <laughs> จะตัดไปจักหน่อยเด้อพี่น้อง เอ้ยจี๊ด ขวดบ่ถือดอกพี่น้อง เอ้าเอาตายแล้ว เจวานไปหยังคะบอน หนีประสันที่พี่น้อง เอ้ย มันติดติดติด จี๊ดจี๊ดเรื่องน้องย่านนะ น้องย่านจี๊ดเบิ่งน้องย่านเจ้ย นั่นเห็นไหมออกไปเร็วโอ้ตายค่อยตายเอ้ยเร็ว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 โอ้ยเข้าไปในห้องน้ำ บ่ตุยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บ่ตุยบ่ตุยเบิ่งยังกลับมาอยู่ บ่ตุยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเจ๊เสียไปปล่อย เบ้ยมานอนเฝ้าเลย Happy Valentine คุณแม่คะ Happy Valentine เหรอ โอ้ยเบิ่งดอกไม้วาเลนไทน์เจเบ้ย เดี๋ยวเจเอาน้องไปปล่อยเด้อจีดเด้อบ่ต้องไปหาบ่ต้องไปหาอยู่มือเจเนี่ย เอาแค่นี้เด้อพี่น้องกันมากกับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิเอา คลิปมวนๆมาให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องนี่ ขาว โหด ไปกันนะพี่น้องไปก่อน บ๊ายบาย